เฮ้ยมาร์คเรามีโค้ดลับนะเว้ยถ้ากูพูดว่าชิคโชเจนเจนนาหลีแปลว่ากูกำลังเข้าเกมไหม
กูกู
แล้วแล้วไอ้มึงมึงมึงต้องตอบว่าอะไร
แต่แต่ถ้ากูพูดว่าหน้าเปียโจก็คือกูกำลังไปซ้อนถ้ามันมึงโดนแกง
แล้วถ้ากูพูดว่าวอไอ้หนีเกอเกิด
เข้าใจไหม บอกไอ้นี่ก็ก็คือแต่ต้นก็มาช่วยด้วยใช่ไหม
ไอ้ใช่เหรอให้ต้องต้องกูต้องพูดวอไอ้หนีเกอเกิดเลยไหม
เออเออเออแบบกูมาแล้วกูมาช่วยแล้วเออแปลว่ากูกำลังมาช่วย
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ โอเคมัน
ไว้นี่ก็ก็
ถ้ากูถ้ากูบอกว่า我ชื่อไทกูเหรินนี่ก็คือกูมีอติครับใช่ไหม
ก็ก็เออที่ให้กูเลยนะ
โอ้ไอ้เหี้ยมึงต้องแบบให้กูแปลแปลเหี้ยอะไรหัวเยอะแยะเลย
อย่าลืมนะอย่าลืมนะเราจะมีโค้ดเป็นภาษาจีนกันรอบนี้
กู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 ไม่ไหวแล้วก็ต้องพูดอะไรชอบหนีมา
แย่ละ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เนี่ยนี่เนี่ย
ดาเมดาเน่
กระดาษกรรไกรควง
มึงต้องแฟดแล้วแหละเพื่อน
ดาเมโย
ดาเมนาโนโย
ต้องแฟนแล้ว มึงต้องแฟนแล้ว
เอ้ยตรงนี้
มันอยู่
กูว่ามันอยู่ตรงนี้ไอ้พวกหน้าหี
เออให้กูให้กูช่วยไหมเดี๋ยวให้กูเอง
อ่ากูไอ้เหี้ย
แต่ลืมดูเลือดกูนะไม่น่าช่วย
<chuckles> โอ้ยช้า
เนี่ยมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่
มึงได้
โอ้ไม่นะ
มันมีสวีไปอ่ะมึงปล่อยดีกว่า
อืม เอาไหมเอาไหมเอาไหมหรือว่าไง
กูไปได้กูไปได้กูตาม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 
สวีไม่กลับเหี้ย เออกูมากูมากูมา
อืมสกิลหนึ่งเบ้า
ที่โจเจนาลีเลย
โอ้ย โอ้ยจะหาหรือเปล่า
เอาเล็กไซเล็กไซ
อือ อือถ้ามัน
โอ้ยกูบอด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 ต้นได้ไหม
ที่โจเจนาลีถ้าเอ้ยอือ
โอเคโอเคคุมแล้วคุมแล้วคุมแล้วกูกูกู
ที่โจเชียนเจง
กลับเลย
reset
หนูไอ้นี่ก็ก็
เฮียคุมเลยอิ่มอร่อยเล่นบน
มันต้องการ
เล็กไซอยู่แถวนี้
เอ้ยอยู่แถวกูเนี่ย
โอ้ไม่
ตอนนั้นกูมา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 ทางนี้เดินมาทางนี้ ไปยาละ หนีได้ไหม
ว้าไม่ตายไหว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 
ดีมากพึก
ให้หน่อยให้หน่อย
บาสบาสโอ้ไม่ไม่กู
กูบังให้กูบังให้กูบังให้กูบัง
เดี๋ยว
ว่าบา
บัสบัส
จะรอด
สบาสก็ไม่ไหว
โอ้ไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครช่วยได้วะ
กู slow กู slow กู slow ไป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 
อ้าว กูไม่สามารถใช้ได้
กูหนีได้กูหนีได้ไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค
โอเค
โอ้หัวไอ้นี่เก้อเก้อเลยอันนี้
อ๋อ我ชื่อไทกูเหรินนะ
<chuckles>
ของกูนำมันไอ้เหี้ยไม่งั้นไม่ได้อย่างนี้หรอก
เป็นกูกำลังดูอยู่ว่า
<laughs> บุรีเลนเลย
มันอาจจะไม่ได้กระตุกโอแค่จินตนาการไปเอง
ตัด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 
กูอาจจะต้องรีคอมสักรอบ
เอาไหวดิเก้อเก้อ
ได้ไหม
ไม่ไหวไม่ได้
I don't have what ครับ
โอเค
เนี่ยมันหลบ
ให้ให้กูช่วยดันเวฟไหมหรือว่าไง
โอ้ยเหี้ยนี่ไอ้สัส
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
เผื่อถ้ามันถ้ามันสับเพ่ากูอาจจะฆ่ามันได้
เย็ดแม่ skill มึงยาวกว่าก็เท่านั้นแหละไอ้เด็กขี้อ่ะ
ระวังเล็กไซด์ด้วยนะกูไม่รู้มันอยู่ไหน
กูเดินเฉยๆกูก็รอดอยู่แล้ว
โอ้โหเหลือนิดเดียวเหลือไว้ทำไมวะ
เฮ้ยโดดทุกนัดเลยสัตว์
กูต้องรีบสมัยริกาจังไหมเนี่ยหรือว่ายังไง
ไม่ต้องก็ได้รอ
โอ๊ย ไม
แล้วแต่ตั่ว
เล็กไซมันรอซ้อน เดริกเดกี้
เอ้าทำไมกูได้ เอากูเดินออกแล้วนะ เล็กไซเล็กไซ หน้าเปลี่ยนโจอีชีโฉเจียจ้าหน้าลีกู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 
เอ้ย โอ้ยนี่ก็ก็เดี๋ยว
ชี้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 
no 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 I I don't go I don't go อ๋อ
วอ
มึงเลือก
shit
วอชี่
ได้ระหว่างฮิวกู
อ๋อ shit shit shit
วอชี่หน้าเปลี่ยน
กับตาหรือ
อ๋อ shit shit come come to me please
วอชี่หน้า เปลี่ยน วอชี่หน้าเปลี่ยนเลย
ขังมันขังมันโอ้ไม่นะ
โอ้ไม่ได้ ให้กูดันไหม
ดันไปเลยดันไปเลย
เอ้า
ดันให้เข้าป้อม
กูมันโง่จริงๆเลยกูไอ้เหี้ย
ถ้าดันไม่เข้าป้อมเดี๋ยวฟ้องท่านหมีภูแน่ฮะ
<laughs>
ไปเลย
กำลังไปล่างชี้หน้าเปลี่ยนเจ้า
<laughs> ไว้นี่เก้อเก้อเลย
今天我去那边
ใครหยุดมันเพื่อโอเค
我他们
ตีไม่โดนแต่กูขอ
<laughs> มันมันเป็นอะไรวะ
ขอดีกว่า ก็โอเคกูพร้อมแล้ว
เอาลงมา
เอ้ยพึ่งมันมาพึ่ง
ฮิวกูอีกฮิวกูอีก
โอ้โอ้
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
เอาเล็กไซเล็กไซ
เอาแม่งเลยมันไม่เห็นเราฮะ
ฆ่ามันเพื่อน
เหี้ยเลย
กูปล่อยให้พวกมึง สวย กูกูขอ reset ก่อน อย่าละ มันมีคนมาว่ะ เราจะ
กูก็มา
ช่วยเร็วช่วยเร็ว
ต้องถอยก่อน หรือหรือเราดักฆ่าดิไงดีเพื่อน
เอาเอาเอาสองคนนี้แทนสองคนนี้สองคนนี้สองคนนี้
ได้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 กูมีล็อกกูมีล็อก
กลางสามว่ะบัสต้องการเลือดเพิ่มว่ะ
วิดีโอเวอร์ชัน
เออัมสตับเบิร์ด
กูกำลังไป เปิดเลยไหมเดี๋ยว
แอคเรียตัวนั้นน่ะ
เปิดเลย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 
กูล็อก
เบิร์ด
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเตียว
ไม่ไม่ต้องไปแล้ว
อืมสวยให้กูปล่อยรีบเลยไหมหรือว่าไง
ไปเลยไปเลยไปเลย
กูขับไม่เป็นนะเพื่อน
ไปปล่อยมันออโต้ก็ได้ครั้งแรก
มันเลิกยิงกู
มาเข้ากลางได้ไหม
ได้
พุ่งไปเลยไปขังสักตัว
ได้ อ๋อ
อืม โดนแฟดออก
แปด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 คุมละ
จริงๆก็ไม่คุ้มนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ก็ไม่ระเบิด
อ้าย
เออ
โอ้ยโอ้ย
นี่กูล้านเลยเฮีย
อยู่อ่ะคุ้มแล้ว คุ้มแล้วไอ้
อ้าว
อันนี้คุ้มละ
ได้เจ็ดร้อยหกร้อยสิบฟรี
คุ้มค่า
พุกมาอยู่แถวนี้หน่อยกูรู้สึกว่ากำลังจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น
ได้
อ๋อโอเคไม่ไม่ละกูไปละ
กัน ขอก่อน
เออนี่ไงมาจริงด้วย
อ่านั่นไงไปไปไป หนีมันกูเลยเพื่อน
บาสมาเร็วบาส เอ้ย
ออกไม่ได้ละแซ่
เอ็ดเดียว
ไปเดียวก่อน ก็
โอ้ยอย่าละกูตามไม่ได้
ไม่เอาดีกว่า
ไปนะเจ
<laughs> ดีมากจิยอดเยี่ยม
เดี๋ยวไปป่วนมังกรมันดีกว่า
ได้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 
เราล่อให้เพื่อน เราอยากให้มันกลับเราอยากให้มันกลับ ไล่เลย
เอ้ย มาร์คบัสช่วยกันหน่อย
น่าจะไม่รอด
อุ๊ยไม่ทัน
พึ่งขึ้นขึ้นมาได้ไหม
แต่มึงเอาเมื่อกี้ได้สวย
ไม่ทัน มันไววะ
มาร์คมาร์คมา
แข่ง
กูโดน
เอาวะเออ
ได้สวยสวยมากสวยมาก
ยอด
สุดๆ
เอาไว้ต่อ
เยี่ยมทุกคน
เนี่ยมึง ดึงมัน
อ้าวแล้วกูมาทำไมเนี่ย
มาเป็นตัวประดับฉาก
ไปเลยเจ้าสโมเดอร์ระวังตรงนั้นมา
กูดันบนให้นะเฮ้ยพวกมึงบวกอ่ะ
โอ้ยเอ้ยไปไม่ถึง
กูว้ามา
งั้นงั้นเราถอยไหม reset ไหม
อืม
ไม่ก็บาลอนไปเลย
ไปลอยไปเลยก็ได้ป่ะ
เออ เต็มเพราะเรียกเต็ม
เออมามาเอาเหล็กซ้ายได้
เล็กซ้ายได้ไหม
เอาละ
เล็กใส มึงคิดอะไรอยู่อะ
ไม่รู้มัน
มึงไม่ต้องเรียกกูก็ได้ปะ
กูไซส์สเต็ปหลบแม่งแทบตายเฮียจิเดินโง่ๆหลบได้เฉยเลย
อ๋อชีหน้าเปลี่ยนชีหน้าเปลี่ยนชีหน้าเปลี่ยน
โอ้ย
มา
วายนี่ก็เกิดโอ้ help
บังให้ โอ้สโล
เอาพึกเอาไม่ใช่พึกบัตร ขอเพิ่ม ขออีก
ได้เลย
มากขึ้น
ว่าเข้าที่นายต้องการเลยไอ้เหี้ยนี่มีน้ำสตรีด้วยสัส <laughs> เท่าไหร่มันจะเต็มวะเนี่ย
อ๋อเจ็บ
โอ้ยเอามาอีกโอ้ยเอามาอีกบัตบัตกูต้องการเพิ่มบัต
โดนโอ้
บัตเอามาอีกบัต
กูให้มึงหมดกูให้มึงหมดตัวกูเลยกูไปแล้วไอ้เหี้ย
อีกเอาอีกบัตเอาอีก อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งบัตขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง โอเคดีมากกลับบ้านไป
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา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 
ปล่อยเพื่อนโผล่ไป เพื่อนจบเกมกูเอง
อ๋อเจ็บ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 
เย้
ไม่เต้น
อ่ะ
เต
ตีมาตี้มาตีมาโอเค
น เกือบตายเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
<laughs>
แต่ก็ไม่